อืมครับสวัสดีครับ
แทงลงได้ตังยัง
อะไรนะครับพี่
แทงลง888เลขที่ออกเมื่อเช้า short ลงมา
อ๋อ ก็ตามสภาพครับผม <laughs> ผมตอบไม่ถูกเลย
<laughs> ได้กี่จุดแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูให้
ตามสภาพ
โอ
แหม้
ได้10จุดละ
เออก็ตอนนี้เซ็ต ความจริงมันก็ยังไงอะคือมันก็ลงตาม ตลาดต่างประเทศอะมันก็ฟื้นตัวแรงไง ฟื้นตัวแรงมาสักระยะใช่ไหมฮะแล้วก็เหมือนเริ่มพักตัวมา เมื่อวานก็เริ่มแสดงการพักตัวแล้วตลาดต่างประเทศไงแต่เซ็ต มันเหมือนเมื่อวานมันกระเด้งมาช่วงในรอบปิดตลาดพอดีไง
อืม
มันเลยก็ดูเหมือนแบบแข็งแกร่งแต่จริงๆแล้วมันก็ ลงตามตลาดต่างประเทศแหละฮะไม่มีอะไร
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือ ลงมาหากรอบล่างเดิมก็คือ1360
รับ
นะฮะดูแนวนี้
สาม
1360
ก่อนถ้า ก็น่าต่ำกว่าแหละเพราะว่าถ้าเดาไม่ผิดตลาดต่างประเทศคืนนี้น่าจะลงเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะ ตัวราคาน้ำมันก็เริ่มแสดงท่าทีละ
อ่อนแรง
ดาวโจนส์ฟิวเจอร์เหมือนกันนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ก็ รับถัดไปผมบอกเลยละกันก็จะมีที่
ค่ะ
ประมาณสัก1345
ค่ะ
สาม
ก็
ฮะ
สี่ห้า
ลงมา 20จุดเนาะ
1345 1335อะไรประมาณเนี้ย
อืม
ครับ ก็คือมันควรขายตั้งแต่มันขึ้นมาใกล้ๆประมาณ1380นะพี่
ค่ะ
อืม
ขายนี่มันก็ไม่ทันอยู่แล้วมันลงทั้งกระดานไง
ค่ะ
แต่ยังไม่ต้องซื้อนะ
ยังไม่ต้องซื้อนะ
รอบอกก่อนรอแนะนำอีกครั้งหนึงก่อนตอนนี้มันเหมือนก็รออ่อนตัวมาจนเริ่ม
ค่ะ
การ แรงขายเริ่มเสด็จน้ำก่อนถึงจะเริ่ม
ค่ะ
ค่ะ
พลิกตัวกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
อืม
นะฮะจะเห็นว่าวันนี้ออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจมาก็มีแรงขายเข้ามาเพราะว่า ราคาหุ้นมันก็ฟื้นตัว มาก่อนนี้แล้วอะ
ค่ะ
รับข่าวไปแล้วอะว่าง่ายๆก็คือเสียบางแจ๊กอะ
อืม
นะฮะ บวกกับตลาดต่างประเทศปรับฐานด้วยพักตัว
อืม
นะครับ
อ่ะแล้วไงอ่ะไงอ่ะไง
แล้วไงใช่ไหมครับ
ค่ะ <laughs> ไงอ่ะไงอ่ะ
<coughs> แล้ว ไงก็ปิดจอพี่
โอเค แต่ถ้าเรา short มาก็คือปล่อย
<laughs>
take profit ตรงไหนคะ
อะไรนะครับ
ถ้าเรา short มานะคะ
อ๋อ ก็ สำหรับตัวซีรีส์ยูใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้ราคาล่าสุดอยู่ที่877.6นะครับ
ค่ะ
ก็ มันก็มีแนวรับ สามระดับประมาณ87 87ต้นๆแนวแรก
ค่ะ
นะฮะถัดไปก็ประมาณ855 856ตรงนั้น
อืม ค่ะ
นะครับก็ถ้าใครเปิด short ไปแล้วก็
20 จุด ทยอยปิด
ปิดตามแนวรับนะฮะหรือว่า
ปิดตามแนวรับ
หรือว่าถ้าเป็นการฟื้นตัวนะฮะ
อืม
การพลิกตัวสลับขึ้นมา
ค่ะ
ควรจะไม่สูงกว่า887แล้วอะเพื่อลงต่อ
อ๋อ
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าก็ถ้านึกตามภาพเอา ทิศทางมันก็คือมันลงเด้งสลับแล้วลงต่อใช่ไหมฮะ
อืม
อ๋อ
ซึ่งในที่เนี้ยคือผมให้การดีดสลับขึ้นมาไม่ควรเกินประมาณ887 888อ่ะ
ค่ะค่ะแนวต้าน8 8 8 8 7 8 8 8 เนาะ
ครับ คือถ้าสูงกว่านี้ไม่ดีละ
ค่ะ
สำหรับขา short นะฮะ
อืมอืม
ครับหรือไม่ก็ ตอนนี้ถ้าใครยัง short เปิด short ไม่ทันก็รอตลาด rebound ขึ้นมาก่อนแล้วเปิด short ตามอีกครั้งนึงก็ได้
rebound มาตรงไหนคะถ้าจะ
อืม
ก็ประมาณจะมีสักประมาณ880
ตาม
up อะพี่
880นะ
880 up แล้วก็
up
887 888 cut loss
เดี๋ยวนะฮะโอเค
ฮะ
887 8ถ้ามันทะลุผ่านทะลุพรวดไปใช่ไหมฮะ
ครับใช่
อ๋อ
แต่นี้มองก็น่าจะอ่อนตัวลงมาก่อนแหละ
อ่ะ ค่ะค่ะ อืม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 
นะฮะ
อ่ะได้ได้อ่ะ
ส่วนหุ้น ถ้าหุ้นน่าซื้อผมก็ยังชอบที่ domestic play นะฮะ
อืม
อย่างกลุ่ม property ก็ซื้อได้มี2ตัว AP กับ
Property
Q House วันนี้ตลาดลงมา
AP
2ตัวนี้ก็ไม่ค่อยลงนะ
AP นี่ก็ บวกเหมือนกัน
อ่า AP
ลงมาเยอะนะฮะก็
AP
55รับได้ป่ะ
ได้ครับรับได้
อืม55 บาทเอ้ย55.5
ค่ะ
โอเค
อย่างตัว AP ก็ประมาณ 5.5 5.45 ฮะ
5.4
5.5 5.44
5.5 5.45 AP แล้วก็แนวต้านเดี๋ยวสักครู่ผมก็เปิดก่อน
อืม อืม
AP ตัวแรกนะฮะที่เป็นหุ้นแนะนำประจำเดือนเรา
อืม AP
ต้าน6บาท
ต้าน 6บาท
ถึง 6.4
ห้า
นะฮะแล้วก็Q House
อ่ะดู Q House
Q House ซื้อ
Q House
อืม
ไปขายประมาณ 2.54 หรือไม่มากกว่านั้นก็ประมาณ
2.54
2.8
อันไหน
2.8บวกอีก 40 ตังค์เนาะ
ครับ
อันนี้ตัวไหน Q House ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ อีออนนี่ผมก็ชอบนะ
อืม
ค่ะเดี๋ยวดูอีออนไม่ทันอ่ะ
อีออน
ชอบคือตัวนี้มันเป็นหุ้นพื้นฐานนะพี่แต่ว่า
อืม ค่ะ
วอลลุ่มอาจจะไม่ค่อยเยอะนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่า
ใช่ใช่
ตัวอย่างเช่นนักลงทุนสถาบันเข้ามาไล่เนี่ยมันจะขึ้นได้เร็วมากเลยนะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
นะฮะผมมองได้ประโยชน์เหมือนกันจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะ
อีออนนะคะ
การอัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่
อืม
ผู้มีรายได้น้อยนะฮะ
ค่ะ
เป็นโอกาสซื้อก็คือแนวต้านประมาณ 92.5 และ 96 บาท
ค่ะ95กับ96บาท
อืม
92.5
นะฮะแล้วก็
8425 นะ
Global House ลงมาก็อย่าไปกลัวมันขึ้นมาเยอะ
Global
ค่ะ
ก็ ซื้อ
ค่ะ ซื้อ global ถอยซื้อเหมือนกันนะฮะ
นะฮะ ที่
GLOBAL เนาะ
Global House นะพี่ ที่ประมาณสักประมาณ 9.7
ใช่ไหมนี่
ได้ได้
9.7 9.5
Global House
ค่ะ
อืม
9.7 9.5
ฮะที่รออ่อนตัวแต่ที่ซื้อได้เลยผมชอบ AEON
จ้ะ
อีออน
แล้วก็ พอ Q out มันขึ้นมาเยอะแล้วอาจจะรออ่อนตัวมาสักเล็กน้อย
อืมอืมอืม อืมอืม
อืม
นะฮะ AP ซื้อได้เลย
มันมีตัวไหนซื้อวันนี้ออกพรุ่งนี้ล่ะ
ซื้อวันนี้ออกพรุ่งนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ ผมดูให้ดูแผน B นะ
เดี๋ยวดูแผนนี้เดี๋ยวไปดูเทคนิคเลยเนาะ
บี
แผน B เนี่ยก็ซื้อได้เลย
บวก
อ่าฮะอันนี้ trading นะพี่ trading นะ
ค่ะ trading เอาราคา stop
ไอที่บอกไปเมื่อกี้คือซื้อได้รอบเลยนะคือว่าเป็นหุ้นแนะนำประจำเดือน
ค่ะค่ะได้ ค่ะ
แต่อันเนี้ยที่จะบอกต่อไปนี้คือ อาจจะขึ้นวันสองวัน
เออ อ่ะราคา
ถ้าไม่ขึ้นก็คือ cut loss นะ
เคาะราคาเคาะราคามาเลยน้อง
บอกไว้ก่อน ก็ซื้อได้เลยเนี่ยตอนนี้แหละ
5.90 นะฮะ
5.9
ครับ 5.9 แล้วก็ ต้าน 6.4 cut loss 5.8
ค่ะ cut loss
5.8
5.8เสีย10ตังค์ได้50ตังค์ ได้โอ้
อืมครับ
80 ตังค์
ใช่
อ่ะ ซื้อวันนี้ขายพรุ่งนี้นะ
ขาย คือนิยามผมประมาณ3วันทำการ
3วันทำการ
เต็มที่3 วันทำการฮะถ้าไม่ขึ้นผิดขายเลย
โอเคต่อรอง ถ้าผิดทางขายเลย
แสดงว่าจะไม่ขึ้นแล้ว เออฮะ
เออ ชัวร์นะ
ถ้ามาดูถ้า มันจะขึ้นมาใน3วันทำการ
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็ ที่ดูมา CSS ก็น่าซื้อนะ
เฮ้ยจริงเหรอเอากับ
อีกคน
ใช่
เขาด้วยเหรอเท่าไหร่อ่ะ
เอาเขาแม้ว่าจะมีข่าวมาแล้วผมมองคือมันลงมาครบแล้วไง
โอ้โห
แต่ว่าอาจจะรอย่อลงมาก่อนนะพี่
อ่ะเราซื้อตรงไหนคะ
รอย่อ
CSS
CSS ก็ 5.2 อะไรเงี้ย
5.20
ครับ
5.2
ขายตรงไหน
5.2 ขายใช่ไหมฮะขาย ยังไงนะหุ้นฮอตฮิตกันเงี้ย
อือหือ
แค่เอ่ยชื่อก็
ขึ้นมาแล้วเนี่ย
มีคนเคาะไปแล้ว
เฮ้ยเขาเคาะตั้งแต่เช้าแล้วจะบอกให้เขาเคาะตั้งแต่ 5 ไอ้4บาท8แล้วล่ะ
เออใช่ฮะ อืมก็มี 5.7
5.70
5.7 แล้วก็ 6.2
6.2
ครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อืม
สั่งให้ลูกค้าซื้อยัง
ก็ง่ายๆอ่ะคืออาจจะย่อลงมาระยะสั้นแต่ว่ามองขึ้นได้ต่อ
ค่ะ
อืม
นะฮะ แล้วก็ไล่มาก็ ก็ นั่นแหละฮะที่บอกไปแผน B น่าสนใจ
ค่ะค่ะได้อองของอ่ะ
ครับ
ส่วนทางด้านซีรีส์ยูก็สามารถถือ short ไปข้ามวันไปเลยนะ
CU ใช่ใช่ฮะก็คือ
ค่ะค่ะ
ถ้าใครมีเปิด short ไว้แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะค่ะ
เปิดพอดีมันเด้งดีดสลับขึ้นมาไงก็ดูที่ประมาณ887ตอง8
887 ก็ต้อง
นะไม่สูงกว่าถือต่อ
อืม
ได้ค่ะค่ะ
ครับแล้วก็ใครไม่มีฐานะก็รออาจจะรอมันพลิกกลับขึ้นมาบ้างเพื่อเปิด short ก็คือที่สักประมาณ880อะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ อ๋อฮะ
อ่าฮะแล้วก็887ตอง8 cut loss เหมือนกัน
แล้วพี่ขายทำกำไรตอนนี้ได้ไหม
ก็ได้ขายได้พี่ขายไปแล้วก็พี่ไปรอเปิด
short อืม
short ใหม่อีกครั้งที่มัน rebound มาพรุ่งนี้เช้าไง
คุณผู้ชมที่ได้อ๋องมา888เมื่อเช้าปิดไป10จุดก่อน
อืม
แต่มันก็อาจจะเปิดกระโดดลงก็ได้นะพี่
นะฮะ
แต่ว่าถ้าเล่น future เราไม่โฮสถานะข้ามวันไง
ค่ะค่ะ
ตามธรรมเนียมปิดภายในวัน
ปิดไปก่อน
อืม
ปิดก่อนแล้วก็พรุ่งนี้ว่าไงทีหนึ่ง
โอเค
ค่ะ
เดี๋ยวตามคุณอ๋องพรุ่งนี้เนาะ
ครับ
ได้ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ